สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง อุปกรณ์นะครับที่ผมใช้เวลาผมไปเที่ยว outdoor หรือไปเดินป่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป้นะครับ กระเป๋าเป้ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็น กระเป๋าเป้ทรงทหารนะครับแบบนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับทำไมผมถึงชอบใช้กระเป๋าทรงนี้นะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ยมันมีช่อง เยอะนะครับทำให้ผมสามารถติดอะไรลงไปก็ได้นะครับที่ สามารถนำไปใช้ได้นะครับแล้วก็ มันมีตัวโหลดกระเป๋านะครับคือนอกจากสายแล้วเนี่ยมันจะมีสายโหลดตรงนี้นะครับซึ่ง ในเป้เดินป่าโดยตรงมันก็มีนะครับแต่มันมีราคาที่ค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ผมใช้ตัวนี้เนี่ยมันอเนกประสงค์กว่านะครับเพราะว่า มีช่องนะครับให้ผมสามารถติดอุปกรณ์อะไรลงไปได้หลายอย่างเลยนะครับ ทีนี้อย่างแรกเนี่ยที่ผมใช้ นะครับ ก็มีไฟฉายนะครับใครที่ติดตามผมมาเนี่ยผมจะบอกเสมอว่าเวลาไปเที่ยวป่าหรือไป ตั้งแคมป์นะครับไฟฉายคือสิ่งจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดสนิทนะครับมันจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมก็จะมีไฟฉายติดไว้ที่เป้1อันนะครับ แล้วก็จะมีมีดนะครับ มีดผมก็จะติดไว้ตรงสายสะพายเป้นะครับอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับก็จะถูกบรรจุอยู่ในเป้นะครับในกระเป๋า อันนี้คือ <coughs> เฉพาะส่วนของเป้ที่เอาไปนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ที่มันจะติดตัวผมตลอดเวลานะครับ คืออะไรมันก็จะมีเข็มขัดซึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ มันจะมี ไฟฉายนะครับเล็กๆซึ่งเวลาผมไปเนี่ยผมจะชอบ ข้างในเป็นเสื้อยืดนะครับแล้วก็จะมีเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งเป็น เสื้อคลุมแบบทหารนะครับ <coughs> เสื้อลายพรางนะครับมันก็จะมีช่องกระเป๋าใช่ไหมครับด้านบนแล้วก็ด้านข้างใช่ไหม ด้านบนเนี่ยผมก็จะเอาไฟฉายเล็กๆนะครับ กระทัดรัดกระทัดรัดใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อนะครับ นอกจากไฟฉายแล้วผมก็จะใส่พวกมีดพับเล็กๆนะครับอย่างนี้ ลงไปในกระเป๋าเสื้อนะครับ แล้วก็จะมี Victorinox นะครับอันนี้ผมเอาไปทุกครั้งนะครับเพราะว่า มีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับเราไม่รู้ว่า เราอาจจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับซึ่งไอ้เจ้าเครื่องมือเล็กๆตัวนี้เนี่ย มันก็มีให้เราหลายอย่างนะครับมีไขควง นะครับ ที่เปิดกระป๋องอันนี้สำคัญนะครับ เผื่อไอตัวฝาจีบดึงมันหัก เราก็ใช้ไอเนี้ยเปิดกินพวกอาหารกระป๋องได้นะครับ แล้วก็มี มีด นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกผมมีทั้ง มีดที่อยู่กับเป้นะครับ มีดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไหนจะมีมีดพับอีกนะครับ ผมเป็นพวกที่พกอะไรแล้วชอบ พกให้มัน เกินสเปคนะครับ เป็นโอเวอร์ไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ เกินไว้ดีกว่าขาดนะครับ มีไว้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ มีแต่ไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ ผมยึดคติตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมี พวกที่ติดอยู่กับตัวใช่ไหมที่ผมบอกไปก็จะมีพวกนี้นะครับ มีไฟฉายเล็กๆนะครับ มีมีด อุ้ยมันหล่นนะครับ โอเค มีมีดนะครับที่จะอยู่ในกระเป๋าเสื้อนะครับ ตลอดเวลา ซึ่งเสื้อคลุมตัวนี้ผมจะไม่ถอดออกแม้กระทั่งเวลานอนนะครับ ถ้านอนในเต็นท์ผมจะถอดนะ แต่ถ้า นอนที่เป็นกลางแจ้งนะครับ ขึงผ้าใบแล้วก็ปูผ้าใบที่พื้น ผมจะไม่ถอดเสื้อคลุมนะครับ ผมจะนอนทั้งอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้คือติดตัวนะครับ แล้วในเป้นะครับ ผมลืมพูดไป ผมก็จะมีไฟฉายคาดหัว ไปอย่างน้อย1กระบอก ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าผมจะเลือก ตัวไหนไปนะครับ แล้วแต่สถานที่นะครับว่าไปที่ไหน แล้วผมก็จะต้องมาคิดก่อนว่าจะเอาอุปกรณ์ตัวไหนไปนะครับ แล้วก็มีหมวกนะครับ ซึ่งหมวกก็จะถูกใส่อยู่ในเป้ นะครับ ถ้าตอนที่ผมไม่ได้ใส่ ถ้าผมใส่มันก็จะอยู่บนหัวผมนะครับ แต่ตัวไฟฉายคาดหัวเนี่ยอยู่ในเป้ก่อนนะครับ พอเวลาจะใช้ค่อยเอามาคาดนะครับ อันนี้คือไอ อุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็ต่อไป เป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่ที่ตัวผมนะครับ มีด้านบนนะครับ บนเสื้อก็ มีอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเข็มขัด ซึ่ง ตัวเข็มขัด นะครับ ผมก็จะ ชอบใช้พวกเข็มขัดสายอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นเหมือนของทหารนะครับ แล้วก็ในเข็มขัดผมก็จะมีมีดอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ คืออะไรนะครับ ตรงนี้ผมปรับประยุกต์ใช้เองนะครับ ก็คือถ้าจะใช้สายตรงนี้นะครับ ที่เป็นสายหนังติดไปกับเข็มขัดเลยนะครับ เคยใช้แล้วมีดมันไม่ได้ให้ตัวนะครับ มีดมันจะยึดติดอยู่กับเข็มขัดในเวลาเดิน เวลานั่ง มันอึดอัดนะครับ เพราะมีดมันจะไปกดตรงเอว นะครับ ผมก็เลยเอาตัวข้อตรงนี้ ซึ่งเป็นข้อที่แข็งแรงนะครับ เป็นวัสดุคุณภาพดีนะครับ มาใส่2ข้อเพื่อให้มีดมัน ให้ตัวได้นะครับ แล้วก็เวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นว่ามีดมัน ก็ยังอยู่กับที่ใช่ไหมครับ ไม่ว่าผมจะ นั่งเงยหรือว่าทำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวหู ห่วงตรงนี้นะครับ ผมก็หามาติดนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ เป็นกระดุมแป๊กๆนะครับ ซึ่งการติดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้มีด ให้ตัวได้นะครับ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ พกแล้วสบายมากนะครับ แล้วที่เข็มขัดเนี่ยผมก็จะมี ไฟฉายอีก1กระบอกนะครับ ตอนนี้กี่กระบอกแล้ว มีที่กระเป๋า1กระบอกนะครับ บนเสื้ออีก1กระบอก แล้วก็ที่เข็มขัดอีก1กระบอกนะครับ เพราะว่าผมเคยบอกแล้วว่าเวลาไปเที่ยว outdoor นะครับ ไปตั้งแคมป์ ไฟฉายจำเป็นสุดๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือในกรณีที่ถ้าผมเข้าไปใน พื้นที่ที่เป็นป่าเลยนะครับ ไม่ใช่อุทยานหรือไม่ใช่ลานกางเต็นท์เนี่ย เข็มขัดตัวเนี้ยผมก็จะ สะพายไปเลยนะครับ ก็คือ คาดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องกลัวใครจะมาตำหนิเรื่องการพกไอ้มีดตัวเนี้ยออกมาด้านนอกนะครับ เพราะว่า ผมเข้าป่า ผมเข้าป่านะครับ มันก็ มีอะไรให้ผมหยิบใช้งานได้สะดวกผมก็ ติดนะครับ ใช้ไป แต่ถ้าเป็นลานกางเต็นท์หรือไปในเขตอุทยานนะครับ ที่เป็นอุทยานและมีจุดกางเต็นท์ ไอ้เข็มขัดตัวนี้ผมก็จะมีแค่ ไฟฉายอย่างเดียวนะครับ มีดก็จะถอดออกไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาแนะพูดเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ เวลาผมไปเที่ยวนะครับ ถ้า ไปในพวกลานกางเต็นท์หรือไปในอุทยานนะครับ มีดก็จะไม่ค่อยจำเป็นกับผมเท่าไหร่ เพราะมันเป็นพื้นที่ที่มีการควบคุมแล้วก็มีการป้องกัน มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง นะครับ แต่ถ้าเกิด ตอนที่ผมไปใน ที่เป็นป่าเลยนะครับ นอกจากจะมีมีดที่เข็มขัดแล้วเนี่ย ผมจะมีมีดอีกตัวหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตอนแรกก็จะเก็บไว้ในเป้ แต่พอเวลาจะนอนนะครับ ผมจะถอดมันออกมานะครับ เอามาจากเป้แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ผมจะพยายามหาพวกมีดที่ มันสามารถ เกี่ยวลงไปในขอบกางเกงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องพกกับเข็มขัด เพราะว่าเวลานอนมันอึดอัด ซึ่งเวลานอนเข็มขัด ตัวนี้เนี่ยผมก็จะปลดออกเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้มีทั้งไฟฉาย มีทั้งมีดใช่ไหมครับ ผมปลดออกแล้วผมมาใช้เวลาผมจะต้องการใช้มัน อย่างตอนแรกที่บอกว่าถ้าผมนอนใน พื้นที่ที่แค่ขึงผ้าใบ แล้วก็ปูผ้าใบ ด้านทั้ง4ด้านเปิดโล่งนะครับ ผมจะไม่ถอดเสื้อคลุมออกเด็ดขาด เพราะว่าอะไร เพราะว่า <coughs> ใช้ ให้ความอบอุ่นร่างกายด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันพวกแมลงอะไรที่จะมาตามแขนนะครับ ผมก็จะใส่เสื้อคลุมนอน ซึ่งในเสื้อคลุมมีอะไรอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกแล้วว่า ในเสื้อคลุมผมจะใส่ไฟฉายเล็กๆนะครับ ใส่เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วก็จะมีมีดพับเล็กๆใส่ไว้ ซึ่งตัวนี้มันคือไฟฉายที่ผมหยิบใช้งานได้แล้ว นะครับ แล้วเวลานอน เวลาพื้นที่เปิดโล่งเนี่ย ผมใส่หมวกถูกไหมครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าผมจะมีหมวกปีกอยู่ ซึ่งบนหมวกปีกมีไฟฉายคาดหัวอยู่นะครับ เวลาผมนอนผมแค่ยกหมวกมาบังตานะครับ แล้วผมก็หลับไป แต่ผมไม่มีมีดไง มีดเล็กตัวนี้มันหยิบถ้าเกิดสมมติต้องการจะใช้งานทันทีมันหยิบช้าเพราะมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อใช่ไหม ผมก็จะมีมีดอีกอันหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้เป็นยี่ห้อโมลานะครับ ผมก็จะใส่ไว้ใน เสียบไว้กับกางเกงนะครับ แล้วผมก็หลับไปเลย คือหลายคนอาจจะมองว่ามันอันตรายไหมนะครับ คือที่ผมเลือกเนี่ยผมค่อนข้างจะ จุกจิกกับการเลือกอุปกรณ์นะครับ ไอ้ที่ผมเลือกมีดโมลาเพราะว่าอะไร มีดโมลาเนี่ย มันเป็นมีดที่มันปลอดภัยสูงมากนะครับ มันจะไม่มีทางที่มันจะหลุดออกมานะครับ เห็นไหม แล้วเวลาผมใส่นอนเนี่ย ต่อให้ผมกิ้งพลิกตัวเห็นทรงมีดไหมครับ ว่าทรงมีดมัน เป็นทรงที่เรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะเป็นระนาบเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาผมพลิกเนี่ย มีดมันก็จะไม่มาทับตัวผม แล้วมันก็จะไม่หลุดออกจาก ตัวปอกนี่ด้วย นะครับ ผมก็นอนไปทั้งอย่างนั้นนะ กิ้งไปกิ้งมาก็นอนทับมีดไปทับมีดมานะครับ มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วผมก็ปลอดภัย เพราะว่ามีดมันโดนเก็บอยู่ในปอกที่มีความ ตึงนะครับ ค่อนข้างแน่น เวลาเปิดจะต้องออกแรงนะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วมีดมันก็เป็นทรงที่เป็นมีดปอกผลไม้นะครับ ใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับ ใช้ มันไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ผมต้องเอามันมาใช้นะครับ ผมแค่ติดไว้อุ่นใจ เพราะว่า ไปนอนใน ป่าแล้วเปิดโล่งหมดเลยนะครับ ก็เสียบไว้กับกางเกงนะครับ เหน็บไว้กับตรง ขอบกางเกงนะครับ แล้วก็นอนไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ คืออุปกรณ์ที่ผมจะ นำไป อันนี้คืออุปกรณ์ส่วนตัวผมเลยแหละ ที่เวลาผมเข้า ทีนึงผมก็พกไปอย่างเงี้ยเลยนะครับ มันจะดูแบบโอเวอร์มาก แต่เชื่อผมเถอะ มีไว้ แล้วไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าณตอนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับก็มีอุปกรณ์ติดตัวไว้ตลอดอย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้า เวลาผมไปนะครับ ในกระเป๋าผมก็มีมีด มีไฟฉายนะครับ ที่ตัวผม นะครับ ก็มีมีด มีไฟฉาย แล้วเมื่อผมถอดตัวนี้ออกเวลาผมจะนอน ที่ตัวผมก็ยังมีมีด แล้วก็มีไฟฉายที่มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อผมตลอดนะครับ ทีนี้ก็คือ มันสร้างความอุ่นใจนะครับ นอกจากอุ่นใจแล้วเวลาจะใช้งานเนี่ยมันหยิบได้ทันทีนะครับ มีดอยู่ตรงกางเกงใช่ไหมครับ เราหลับอยู่ สมมติเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น กุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก เราหยิบขึ้นมาได้เลยใช่ครับ หยิบขึ้นมาได้เลย ไฟฉายอยู่ในกระเป๋าเสื้อ ล้วงปุ๊บหยิบขึ้นออกนะครับ เพราะว่าเป็นไฟฉายที่มีคลิปเหน็บนะครับ เราแง้มดึงออก แล้วก็เปิดใช้งานได้ทันทีนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมพกไปนะครับ ของเพื่อนๆ แต่ละคนพกกันไปแบบไหน หรือต้องการจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม มีอะไรคอมเมนต์ก็สามารถ พิมพ์นะครับ ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ เวลาไปตั้งแคมป์ไป outdoor เพื่อนๆพกกันไปยังไงและพกอะไรกันบ้างนะครับ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ